สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future นะคะ วันนี้เราก็มาวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำกันนะคะ ก่อนอื่นมาดู เมื่อคืนก่อนนะคะว่าราคาทองคำเนี่ยเคลื่อนไหวเป็นยังไงบ้างนะคะ ราคาทองคำเมื่อวันจันทร์ก็ปรับเพิ่มขึ้นมาอีก 16.220 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ หรือว่าบวกขึ้นมา 0.99% นะคะ ปิดที่ 1,652.30 US ดอลลาร์ต่อออนซ์ ก็เป็นการปรับขึ้นต่อเนื่องจากวันศุกร์นะคะ โดยนักลงทุนเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นนะคะว่าการประชุมสุดยอดผู้นำยุโรป การประชุมสุดยอดผู้นำยุโรปในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยจะทำให้มีการแก้ไขปัญหาหนี้ของยุโรป ได้อย่างเบ็ดเสร็จนะคะ นอกจากนั้นตัวเลขเศรษฐกิจของจีนแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยรวมถึงสหรัฐก็ปรับตัวดีขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ความขัดแย้งระหว่างผู้นำยุโรปก็คือประธานาธิบดีฝรั่งเศสเนี่ย ยินยอมล้มเลิกข้อเสนอ เกี่ยวกับกองทุน EFSF นะคะที่จะใช้อย่างไม่จำกัดจำนวนเนี่ยซึ่งข้อเสนอนี้ขัดแย้งกับเยอรมันทางฝรั่งเศสก็อ่อนข้อลงไปนะคะก็เลยทำให้ดูว่ามีแนวโน้มจะเจรจาขึ้นมีแนวโน้มการเจรจาเนี่ยจะสำเร็จนะคะโดย ในวันพุธนี้จะเป็นการตัดสินใจขั้นสุดท้ายนะคะ ส่วนตัวเลขดัชนีการผลิตทั่วประเทศเดือนกันยายนของสหรัฐเนี่ยก็ดีขึ้นนะคะคือติดลบน้อยลงติดลบ 0.22 ตัวเลขอื่นๆนะคะ SPDR ก็ถือทองคำเพิ่มขึ้นนะคะ 6.05 ตัน ถือจำนวน 1,233.56 นะคะ ส่วนค่าเงิน US ดอลลาร์นะคะอ่อนค่าลงก็เนื่องจาก ค่าเงินยูโรเนี่ย แข็งค่าขึ้นนะคะนักลงทุนก็มีความมั่นใจมากขึ้นว่าจะสามารถแก้ปัญหาหนี้ของยุโรปได้ นอกจากนี้นะคะประธานเฟดสาขานิวยอร์กก็ออกมาพูดว่าอาจจะมีการใช้มาตรการ QE 3 ก็เลยทำให้ค่าเงิน US ดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลงนะคะ ส่วนราคาน้ำมันดิบก็ปรับเพิ่มขึ้นมากถึง 3.87 US ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ มาอยู่ที่ 91.27 นะคะ ดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะคะ จากวันศุกร์เพิ่มขึ้น 200 กว่าจุดนะคะ ในวันจันทร์เพิ่มขึ้นอีก 104.8 จุดนะคะ ก็มาอยู่ที่ระดับ 11,913.6 ส่วนค่าเงินบาทนะคะอยู่ที่ 30.80 เรามาดูกราฟกันนิดนึงนะคะ ถ้าเราดูกราฟในรายวันนะคะ เราก็จะเห็นว่า ราคาเนี่ยปรับตัว ลดลงมา 4 วันนะคะ ติดกันนะคะ แล้วก็ในช่วงของวันศุกร์ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ วันจันทร์ปรับตัวเพิ่มขึ้น ในสัปดาห์นี้เนี่ยเราก็ยังมองว่าราคามีโอกาสที่จะไซด์เวย์ได้ เพราะว่า ในการแก้ปัญหาของยุโรปเนี่ยอาจจะมี การยืดเยื้อได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าราคาขึ้นไปถึงแนวต้านที่บริเวณ 1663 นะคะ น่าจะเป็นจังหวะที่นักลงทุนเนี่ยปิดทำกำไร ถ้าหากว่าเปิดลองไว้ตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ หรือถ้าหากว่านักลงทุนที่ยังไม่มีสถานะนะคะ เราก็ยังแนะนำว่าอาจจะเปิด short ได้นะคะ ที่บริเวณแนวต้าน 1663 ถึง 1,680 นะคะ โดยกรอบความเคลื่อนไหวในระยะสัปดาห์เนี่ยยังคาดว่าอยู่ที่บริเวณ 1,600 นะคะ แนวรับหลักๆก็คือ 1,600 แนวต้านหลักๆก็คือ 1,680 ส่วน แนวรับในระดับวันนะคะ เราก็มองที่ 1,640 นะคะ แล้วก็ถัดไป 1,623 ส่วนแนวต้านในระดับวันนะคะ ก็คืออยู่ที่ 1,663 แล้วก็ถัดไป 1680 สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในวันนี้ก็จบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ